สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ หก ข้อเรื่องควรควรให้เท่าไหร่ จากพระคัมภีร์โยชูวาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สี่ถึงสี่สิบสอง และอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ เพื่อจะปรับมาสอนเราด้วยกัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ครับ ถ้าเราดูกันไปตามปกติ tradition ของเราเราก็จะต้องถึงเวลาอ่านพระคัมภีร์ยาวเลยนะ ก็คือตั้งแต่ข้อสี่ไปเนี่ยนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตให้คุณไปอ่านเองแล้วกันนะ เพราะมันยาวจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาคุยกันหลายหลายเรื่อง ข้อสี่ครับ ฉลากออกมาเป็นของตระกูลโคฮาน นั้นคนเลวีที่เป็นพงศ์พันธุ์ของอาโรนก็ได้รับเมืองโดยการจับฉลาก สิบสาม เมืองนะครับโคฮานได้ สิบสาม เมืองจากยูดาห์ซิเมโอนและเบนจามินโดยการจับฉลากนะครับ ดังนั้นโคโคฮาตโคฮาตที่เหลืออยู่ก็ได้รับการจับฉลากอีกนะครับ จากตระกูลต่างๆ แล้วก็เกอร์โช เกอร์โชนนะครับ เกอร์โชน โดยได้รับเมืองต่างๆโดยการจับฉลาก สิบสาม เมือง แล้วก็เมรารีนะครับ ข้อเจ็ดได้รับเมือง สิบสอง เมืองนะ จากเผ่าต่างๆ เราก็จะเห็นจะเป็นแบบนี้นะครับ พวกเขาให้ชื่อเมืองข้อเก้านะครับ พวกพวกเขาให้เมืองตามชื่อต่อไปนี้จากเผ่ายูดาห์ซิเมโอน ก็คือทั้งหมด เผ่าทั้งหมดนะครับ ได้จับฉลากแล้วก็ให้เป็นกรรมสิทธิ์ รวมถึงนะครับ รวมถึงเมืองที่เป็นเมืองลี้ภัยด้วยนะ ดังนั้นคนเลวีจะเป็นคนดูแลนะครับ ข้อยี่สิบเอ็ดบอกงี้นะ เมืองที่เขาให้คือเมืองเชเคมเป็นเมืองลี้ภัยใช่ไหมครับเราก็รวมทั้งทุ่งหญ้าด้วย และจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปจนถึง ไปจนถึงข้อสี่สิบ สี่สิบสองเลยนะครับ นั้นอ่ะข้อสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองผมอ่านหน่อยนะ เมืองต่างๆของเลวี อยู่ท่ามกลางพวกกรรมสิทธิ์ของคนอิสราเอลนั้น รวมทั้งหมดมี สี่สิบแปด เมืองพร้อมทุ่งหญ้าประจำเมือง เมืองเหล่านี้แต่ละเมืองมีทุ่งหญ้าล้อมรอบ ทุกเมืองก็มีอย่างนี้นะครับทุกเมืองก็มีอย่างนี้ ดังนั้นก็นี่เป็นรูปแบบที่เราเห็นจากพระคัมภีร์การจับฉลากนะครับ แล้วก็นี่มันเป็นเรื่องในสมัยรุ่นโยชูวานั่นที่คนอิสราเอลมาใช่ไหมครับ ที่ผมพูดเรื่องเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของการถวายโดยใจสมัคร แล้วก็แน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูคอมเมนต์กันด้วยนะ เพราะว่ามันก็มีต้องมีความคิดเห็นนี่โดยเฉพาะผมไฮไลท์คอมเมนต์นี้ของคุณเอวิเอวิภานะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับ ว่า ต้องใช้ Google ช่วยเลยนะ เพื่อจะพูดออกมาได้ถูกต้องนะครับก็คือเขาบอกว่า คุณเอมิพานะครับบอกการถวายสิบลดรวมถึงเงินถวายตามความสมัครใจที่มอบชาวเลวีเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาเดิม เป็นการสนับสนุนฐานะของปุโรหิต ของเลวีนะแล้วก็รักษาระบบของพระวิหารนะครับ ดังนั้นนี่เป็นกฎหมาย ที่พระเจ้าให้เป็นช่วงเวลานั้นนะครับภายใต้พันธสัญญาใหม่เราอยู่ภายใต้พระคุณไม่มีการกล่าวถึงถวายสิบลดถูกต้องนะครับในพระคัมภีร์ใหม่ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการถวายสิบลด อย่างไรก็ตามนะครับ เปาโลสอนเรื่องนี้อ่าอย่างนั้นเรามาดูเรื่องเปาโลสอนกันก่อนนะ จากสองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกถึงข้อแปดคุณสามารถไปอ่านคอมเมนต์นั้นได้นะครับ เอาละครับผมอยากจะชี้ให้เห็นจากสิ่งที่เปาโลสอนด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ควรจะให้เท่าไหร่นะครับ เรามาดูสิ่งที่เปาโลสอนกันก่อน เปาโลสอนใน หนึ่งโครินธ์ใช่ไหม ครับ เราน่าจะคุ้นกันเพราะว่าจะเขียนอยู่ที่ซองถวายด้วยนะ ข้อหกนะครับ สองโครินธ์บทที่เก้าข้อหกนี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเกี่ยวเก็บ ได้เพียงเล็กน้อยหว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มาก แต่ละคนจงให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ด้วยความจำใจเพราะพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดีและพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้นเพื่อว่า เมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วยนะครับเอาแค่นี้ก่อน เอาละครับคำสอนของเปาโลนี่บอกว่าหว่านน้อยได้น้อยหว่านมากได้มากใช่ไหมครับให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจเอาละครับมามาถึงคำนี้แล้วครับว่าควรให้เท่าไหร่ คิดหมายไว้ในใจคิดเท่าไหร่ครับเอาตามที่คุณคิดแล้วกันอันนี้ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็ตามที่คอมเมนต์ของคุณเอวิภาบอกนะครับว่าเขามองเห็นเรื่องนี้เป็นแบบนี้นะครับและผมเองเห็นด้วยกับความคิดนี้นะแต่ว่าคราวนี้ว่า มาถึงเวลาที่เราต้องสอนกัน เรื่องควรให้เท่าไหร่ มันก็ควรจะเป็นอย่างนี้ครับเอาตามคำพูดเปาโลเลยนะหรือว่าเอาตามเอาตามพระคัมภีร์ที่วันนี้เราอ่านกันก็ได้นะวันนี้พระเจ้าตรัสกับคุณผ่านพระคัมภีร์ที่เราอ่านด้วยกันก่อนเลยนะครับก็คือเรามาที่ โยชูวาไหมจับฉลากนะใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นนะครับจับฉลาก บางทีคุณอาจจะอยู่ในยุคนี้ก็ได้ครับว่าถ้าเรามาในคริสตจักรแล้วก็ ผมเสนอวิธีจับฉลากแล้วกัน ครับอาพวกคุณเข้ามากันแล้วเราจับฉลากดูว่าพระเจ้าจะให้คุณ ถวายเท่าไหร่ นะ แต่ว่าเวลาผมทำฉลากผมก็คงต้องทำจากค่าใช้จ่ายผมครับ อาจจะ คนนี้ สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับคนนี้ผมทำไว้ อ๋อผมทำฉลากแบบ แปดสิบ สามสิบ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพวกคุณก็จับกันแล้วก็คุณจับได้ไหนคุณก็ทำอย่างนั้นดีไหมนะครับแต่แน่นอนนะครับทุกใบที่ผมทำออกมาให้คุณจับเนี่ยหรือว่าอธิษฐานขอพระเจ้านำก็ตามนะหรือถ้าผมจะเป็นผู้นำแบบแบบโบสถ์บางโบสถ์ที่สั่งเลยสั่งสมาชิก เราจะต้องให้คุณถวายแบบนี้คุณจะต้องถวายที่ดินมาเพราะว่าคุณมีเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนั้นผมว่าคนคนที่มาร่วมก็คงรู้สึกว่าไม่แฟร์นะ แต่ว่า เรื่องนี้มันมันพูดยากนะครับพอมันมาถึงคำถามว่าควรจะให้เท่าไหร่อ่ะผมเอาตามหลักการของเปาโลแล้วกันนะครับหลักการเปาโลน่าจะแฟร์กว่านะ ก็คือว่าหว่านน้อยได้น้อยหว่านมากได้มากให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ในทุกคนที่มาในคริสตจักรหรือทุกคนที่คิดเรื่องถวายเนี่ยก็จะคิดในใจมาแล้วนะครับแต่คราวนี้ว่าเราอยากให้การดำเนินการเป็นไปได้ ดังนั้นให้คุณคิดหมายไว้ในใจตาม รายจ่ายของเราแล้วกันนะครับสมมุติว่าเรามีรายจ่ายเดือนละ สามพัน สามพัน เหรียญ สามพัน ดอลลาร์นะ แล้วก็ พวกคุณช่วยกันคิดหมายไว้ในใจแต่ว่าให้ cover ตรงนี้นะแล้วถ้าไม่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 ถึงผมอาจจะต้องมีการถวายรอบสองนะครับ มันก็จะเป็นคำถามอีกว่าควรให้เท่าไหร่แล้วอาจารย์แฟร์ไหมอาจารย์ จะมา ใช้จับฉลากเหรอเอาไม่จับฉลากให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจแต่ว่าต้องบอก มาแล้วก็ถ้าเกิดไม่ถึง เราจะมีการทำรอบสองรอบสามรอบสี่หรือเดือนนั้นอาจจะห้ารอบ ตามอาทิตย์ห้าอาทิตย์ มันก็จะกลับมาที่ถามว่าควรจะให้เท่าไหร่ผมเห็นด้วยกับคำสอนตอนนี้นะครับมีนักเรียนพระคริสตธรรมหลายคนผมเจอตอนช่วงที่เขามาฝึกงานนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เราในคริสตจักรเราต้องเลิกสอนเรื่องการถวายสิบลดแล้วเพราะว่า อย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ก็เป็นคำถามเป็นคำตอบที่ดีมากนะครับ ก็คือว่าตามพระคัมภีร์ไม่มีสอนเรื่องนี้แน่นอน แต่กลับมาถามว่าควรจะให้เท่าไหร่สำหรับผมนะครับ เราจะใช้วิธีจับฉลากแบบ แบบในโยชูวาไหมล่ะ ทุกคนก็ไม่น่าจะเห็นด้วยใช่ไหมครับแต่แต่ในพระคัมภีร์โยชูวาใช้วิธีนั้น นะ หรือว่าเราจะใช้วิธีแบบว่าให้เลวีมาทวงไหมเพราะว่าในตอนเริ่มต้นเรื่องก็คือเลวีมาทวงว่าเขาควรจะมีที่ใช่ไหม แล้วก็โยชูวาก็เลยบอกอ๋องั้นจับฉลาก หรือว่าเราจะ หามาตรฐานสักอันหนึ่ง ที่เป็นส่วนที่ทุกคนไม่หนักจนเกินไป จริงๆแล้วคำสอนของเปาโลก็ดีมากแล้วครับมีเท่าไหร่ หว่านมากก็ได้มากหว่านน้อยก็ได้น้อยมันดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าคนที่เริ่มเข้ามาใหม่ผู้เชื่อใหม่ ก็อาจจะยังถามคำถามนี้อยู่ว่าควรให้เท่าไหร่ แล้วเมื่อมาถึงตรงนี้ครับ ผมก็ใช้มาตรฐานจากพระคัมภีร์เดิมนั่นเอง ก็คือพระเจ้าสอนเรื่องสิบลด ไทย หนึ่งในสิบชักออกมาให้พระเจ้า ผมเชื่อว่าหนึ่งในสิบที่เราออกมาให้พระเจ้าเนี่ย มันยังไม่โหดเท่าการจับฉลากนะ มันไม่โหดเท่ากับการที่ผู้นำสั่งคุณว่าอ๋อละตอนนี้คริสตจักรต้องการที่แล้วขอให้คุณไปอธิษฐานดูแล้วก็คุณสองสามคนที่มีฐานะผมอยากให้คุณถวายเผื่อที่ดินเลยนะครับแล้วที่เหลือพวกคุณที่มีน้อยลงโอเคเราทำอย่างนี้กัน ผมว่านั่นจะเป็นวิธีที่ทำให้สมาชิกอาจจะอึดอัดใจด้วยซ้ำไป กลับมาตรงที่ว่าแล้วถวายตามใจสมัครแล้วครับตามใจสมัครนี่แล้วแต่เลยถูกไหมครับพระเจ้านำคุณเท่าไหร่แต่กลับมาที่ถ้าคุณหว่านน้อยคุณก็ได้เกี่ยวน้อยนะถ้าคุณหว่านมากคุณก็ได้เก็บเกี่ยวมาก เราควรจะสอนคนว่าเขาควรจะเริ่มถวายที่เท่าไหร่ดีแล้วนี่เป็นหัวข้อของวันนี้ครับจากที่เราดูจากเรื่องที่เราดูคุณจะตอบผมว่าเราควรให้เท่าไหร่ดีตอบในใจของคุณแล้วกันครับให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่สอนเราในเรื่องของการที่เราควรจะให้พระองค์เท่าไหร่อย่างไรพระเจ้าพูดกับเราในใจข้าพระองค์อยากให้เราที่จะเรียนรู้เรื่องนี้จากพระองค์เองและเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับคิดเห็นยังไงเขียนคอมเมนต์มาต่อนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันต่อพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ